ครับสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้พบกับผมช่องอัษฎาวุฒิบอนสีนะครับ วันนี้เรามีบอนสีมาแนะนำนะครับ เป็นไม้ที่พร้อมผ่านะครับนะฮะ มีค่าจัดส่งห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เอฟ กี่ต้นก็ได้นะครับผมนะครับ ไม้ที่พร้อมผ่านะครับ มีบริการเก็บปลายทางนะครับผมนะฮะ ครับอันนี้เป็นลูกของปีศาจนะครับ ลูกปีศาจแดงนะครับ ใบจะป้อมนะครับแม่อุ้มฝักเป็นเกาะเกร็ดนะครับนะ นะครับ คือผมรับประกันหัวเนาะไม้ปีกว่า นะครับต้นนี้นะครับไม้ปีกว่านะ แล้วก็ นะออกดอกไปสองรอบแล้วล่ะนะครับ กระถางนี้นะครับอ่า อันนี้เป็นหลอดใหม่ล่าสุดของน้องนะครับเนี่ย ดูนะครับมันจะมี แต่ลูกออกมาน่าจะสวยนะครับผมนะครับ ผมแยกหน่อของเขามานะครับ ตั้งแต่ใบเดียวนะตอนนี้ออกมา สองใบแล้วนะ เม็ดก็จะมีเม็ดเอ่อ แบบนี้นะครับผมนะครับ เม็ดก็จะคล้ายๆกับปีศาจแดงแล้วก็เกาะเกร็ดนะครับ อันนี้เป็นหน่อของต้นนี้นะครับ นะผมแบ่งอยู่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแต่ถ้าเกิดท่านใดจะเอาไม้ตัวนี้ไปจดชื่อนะครับนะ หรือว่าผ่าทำจำนวนหรือว่าเป็นชื่อของตัวเองนะครับ นะแบ่งอยู่เก้าร้อยนะครับผมแบ่งอยู่เก้าร้อยนะฮะ แบ่งอยู่เก้าร้อยนะครับพร้อมผ่านะครับหัวใหญ่กว่าเหรียญสิบแล้วกันนะครับผมนะครับ เดี๋ยวมาดูไม้พร้อมผ่าไม้ปีกว่าเนาะ ผมก็ถ้าไม่ไปก็เดี๋ยวเราค่อยผ่ากันนะไม้ไซส์กระถางแปดนะ ต้นนี้อาจจะไม่ไม่ได้เปิดนานละตู้นะครับผม นะ ดูนะฮะ ใบพวกนี้เป็นใบเบี้ยเนาะ นะฮะเดี๋ยวเราเอาออกเลยแล้วกันเพื่อกันปัญหา แต่ก็ออกยาก อ่ะให้ดูก่อนเนาะ แล้วท่านใดเอาไปก็ ได้สบายใจว่าเอ้ยใบทำไมมีไม่ครบไหมเนาะ นะฮะไม้ด่างแบบนี้นะครับผมนะ นี่ก็พร้อมผ่านะครับนะ ต้นนี้ให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะครับผมไม้แบบนี้นะครับ ไม้ปีกว่าแล้วแหละนะครับผมออกดอกไปหมดแล้วนะ ต้นนี้ให้หกร้อยบาทนะครับนะอยู่ในกระถางแปดนะครับ ส่วนต้นนี้ก็ อีกหนึ่งต้นเนาะ กระถางละหกร้อยบาทนะครับผมเนี่ย ด่างแบบทองเอาว่าทองตะนาวสีสวยก็ยังผมว่าสู้สู้ความเข้มข้นของ ไม้ไม้เมล็ดนะไม้เมล็ด ของตัวนี้ไม่ธรรมดาเลยนะครับเป็น หน้าตาแบบนี้นะ คือจะ เนี่ยใหญ่สุดแล้วล่ะนะครับผมไม้ปีกว่าเกือบสองปีแล้วนะครับที่ผมเก็บสะสมไว้นะฮะแล้วจะรอ ทำจำนวนนะครับนะหกร้อยบาทนะครับผมนะ หรือว่าเอาอีกหนึ่งหน้านะตัวนี้ให้ ตัวนี้ให้อยู่ที่ เอาไปห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทต้นนี้นะครับฟอร์มเตี้ยนะต้นนี้จะเป็นฟอร์มเตี้ย ต้นนี้แม่อุ้มฝักอันเดียวกับต้นนี้นะแต่ต้นนี้กลายเป็นแบบแผงนะครับ แบบแผงจะมีความเขียวเหลืองขาวนะฮะแล้วก็แดงปนอันนี้จะแดงแบบ นะแดงด่างนะครับแดงด่างแบบนี้นะครับตัวนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะฮะ ส่วน เทพสายลุงแผงก็ พ่อค้าก็อยากจะผ่าเนาะ เป็นเทพนะ แบบนี้นะครับนะเทพสายลุงต้นนี้สองร้อยห้าสิบนะครับ ลองเอาไปผ่าดูนะครับเผื่อน่าจะได้แบบหน้าใหม่ๆนะเป็นเทพสายลุงนะครับผม นะ เป็นแบบแผงนะครับผมสองร้อย เท่าไหร่นะเมื่อกี้ อ่าห้าสิบพ่อค้าลืมอีกแล้ว เดี๋ยวมีตัวนี้ก็ อ่ะประสานกายนะครับประสานกายแบ่ง แบ่งอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทประสานกายนะตัวนี้ก็แม่พันธุ์เลยล่ะนะครับผม นะฮะแม่พันธุ์ของเรานะครับประสานกายเจ็ดสิบบาทนะครับนะฮะ <coughs> เฮ้อเฮ้อ ดารุมะ เขินเลยไม่กล้าไลเลยต้นละร้อยเนาะ คุณลูกค้านะฮะคงคงใส่จะเซาเล่นกันแล้วล่ะนะ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับดารุมะนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะฮะพ่อค้าแบ่งให้ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะครับผม เออผมลืมบอกบอกไปว่าผมจะไลฟ์ตอนเย็นเดี๋ยวจะบอก คุณลุง ลุงประยุทธ์เหรอ ฮะใช่ไหม ที่นัดคุณลุงไว้ว่าเนี่ยน่าจะเป็นต้นนี้นะครับแล้วผมให้ให้คุณลุงดูนะว่า ต้นหน่อเนาะผมแบ่งต้นหน่อร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเผื่อคุณลุงบอกว่าไอ้ต้นนั้นน่ะ อัษฎาวุฒิไม่ขายเหรอนะก็เนี่ยแหละนะขายขายเลยนะครับผม แบ่งปันกันเลยนะครับน่าจะเป็นต้นนี้นะครับผมนะผมเอาออกมา อยู่ด้านนอกนะให้เห็นชัดๆนะครับผมนะ เนี่ยไม้พวกนี้หกร้อยนะเป็นไม้แม่พันธุ์ไม้ยังไม่มีชื่อเนี่ยแหละครับผมนะเล่นกันมันดีนะครับนะ ดูนะครับดูความด่างด่างนี่แบบ นะอันนี้หกร้อยอันนี้ให้ห้าร้อยบาทนะครับผมห้าร้อยบาทนะอันนี้เชิงพาณิชย์ก็อันนี้หกร้อยเหมือนกันนะด่างแบบนี้นะ ด่างโคตรดีเลยนะวนกลับมาอีกจนได้นะเดี๋ยวไปไปถึงไหนแล้วไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวมาดู ตู้นี้นะครับ พ่อค้าก็อาจจะไลฟ์ซ้ำเนาะ อ่ะ ต้นนี้เนาะเป็นซับลุงโลด ซับลุงโลดชนกล้องนะใหญ่เนาะใหญ่ซับลุงโลดเป็นไม้ที่สวยงามนะครับผมนะเป็นไม้ด่างที่สวยงามนะครับ ต้นนี้แบ่งอยู่ที่แปดสิบบาทนะครับผมซับลุงโลดชื่อเป็นแบบ มงคลเนาะ อันนี้เป็นไม้เมล็ดของธาตุบางแก้วที่สวนนะครับ นะฮะ ผมแบ่งอยู่ต้นละหนึ่งร้อยนะครับนะฮะหนึ่งร้อยบาทมันจะมีติดด่างบ้างนะแล้วธาตุบางแก้ว เป็นไม้เมล็ดเนี่ยมันจะ เนาะผมไม่รู้ว่า มันจะเป็นยังไงมันคือ เราเอาไม้เมล็ดของธาตุบางแก้วมาผ่าแล้วมันมันด่างเนาะดูนะฮะ เป็นต้นละร้อยนะครับผมนะ นะครับต้นละร้อยนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทไม้มันเป็นไม้แบบอยู่ในกระถาง ห้าครึ่งนะครับแล้วก็ล้นไปไปจนขึ้นแปดได้เลยนะ นะลองลองไปเลี้ยงนอกตู้ดูนะครับผมนะครับ นะไม้น่าจะแข็งนะครับโอ้มีต้นนี้ ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้เมล็ดนี่แหละนะ ใบมันหนาตึกเลยนะครับ ต้นนี้นะ ใบแบบหนาปึ๊กอะนะคุณลุงคุณลุง เอ้ย คุณผู้ชมนะฮะคุณผู้ชมลองดูมือพ่อค้านะว่า ไม้หน้าแบบใหม่ๆเนาะ ที่ยังไม่มีท้องตลาดเพราะเรายังไม่ได้ทำจำนวนนะครับเป็นไม้เมล็ดนี่แหละครับผมใบมันหนาปึ๊กเลยนะครับก้านมันแข็งอย่างกับพวกไม้เอ่อวันเสาร์อ่ะ ก้านแข็งเป๊กเลยก้านแบบก้านนี่แบบเป็นสายบัวเลยนะแล้วมันด่างแบบนี้นะ นะครับไม้หน้าแบบนี้นะครับนะ <coughs> นะ ต้นนี้ให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมลองเอาไปทำจำนวนดูใบมันหนาถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าชอบผสมนะ มันออกดอกไปรอบนึงแหละ นะไม่ค่อยสุภาพเลยมันเนาะคือผมนะ นะครับด่างแบบนี้นะครับ แล้วไปผสมดอกเราจะได้ generation ใหม่แบบนะไม้หน้าใหม่ๆ อ่ะเดี๋ยวเราแบ่งแบ่ง ไม้ ไม้แบบไปทำจำนวนนะตอนนี้ทันนะครับนะพี่มิตรก็ทันนะบอกตรงๆเลยนะครับว่าปีศาจแผงเนี่ยครับผมมันจะมีเขียว ด่างเหลืองแล้วก็ด่างขาวแล้วก็ด่างมิ้นแต่ของผมเนี่ย มันจะเป็นด่างอ่าเขาเรียกว่าแดงเขียวด่างแดง แดงขาวขาวนะผลขาวขาวตอนเด็กมันโคตรสวยเลยต้นเนี้ยนะครับผมนะ จริงๆว่าผมซื้อมาพันห้าแต่ตอนเนี้ย มัน มันคงไม่ได้พันห้าแล้วมันใหญ่แล้วด้วยนะ นะครับ หน้าหน้าผ่าหรือเปล่านะครับตัวนี้นะปีศาจแผงถ้าเราไปทำจำนวนนะ ก็ทันอยู่แล้วล่ะครับผมปีศาจแผงราคายังไม่ตกต่ำนะครับและนี่เป็นแม่พันธุ์ที่ ร่วม เจ็ดเดือนขึ้นแล้วกันเนาะเอาแบบเบาๆผมไม่กล้าฟันปีกว่านะแต่ก็อยู่มานานแล้วล่ะนะร่วมปีแล้วล่ะ ต้นนี้นะครับผมผมแบ่งอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบบาทนะครับผมให้ไปทำจำนวนนะครับผมนะฮะให้ไปทำจำนวนนะครับปีศาจแดงแผงนะครับ นะแผงแผงไม่แผงดูนะครับแต่ด่างโคตรดีเลยต้นนี้นะครับถ้าผ่าลูกออกมานี่แบบ เนาะแทบเผือกแหละนะฮะ ก็ มีวนบ้างเนาะครับผม อ่าอย่างมีเนียนมีเนียนกระถางแปดเอาวันนี้ให้เนาะ กระถางแปดพ่อค้าพ่อค้าให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบมีเนียนนะครับเนาะใหญ่โตมโหฬารนะสามร้อยเก้าสิบน่าจะ ตัดสินใจยากนะครับให้กระถางแปดไปเลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นะ มีเนียนนะครับผมโหใบโคตรกลมเลยต้นนี้นะครับนะ เอ่อ เดี๋ยวมาดู เดี๋ยวเอาทองคำขาวนะ ทองคำขาวปรับราคาลงให้หน่อยนะเผื่อใครจะไปทำจำนวนเนาะ นะครับ ทองคำขาวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมวันนี้นะ วันนี้เห็นเงียบๆนะครับผมก็เลยแบ่ง แบ่งทองคำขาวอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหม้อหกเลยนะครับผมนะไม้ลงหัวไม่ต้องสืบนะครับผมนะผ่าได้ไม่ต่ำกว่าสิบกว่าชิ้นนะครับผม ทองคำขาวนะครับผมนะครับ เป็นศิลาแผงที่ สวยอมตะเลยนะครับผมนะฮะ อันนี้มันไฮยีน่าเนาะ ไม่ใช่อึ่งนะ คุณลุงประยุทธ์ ลุงประยุทธ์ต้น ต้นเมื่อกี้ที่แบ่งหน่อขายนะมันอยู่ตรงนี้เนาะ ยุงมาแล้ว เอ่อ วันนี้เรา จะแบ่ง อ๋อเกสร เกสรไส้แดงเนาะ เกสรไส้แดงนี้ให้หนึ่งร้อยบาทนะครับเกสรไส้แดงนี่นะฮะ หนึ่งร้อยบาทนะครับมีมีเหลืออยู่ต้นเดียวในสวน นะครับ ส่วนพริกชมพูนะ พริกชมพูให้อยู่ที่ เอาไป เจ็ดสิบบาทนะครับวันนี้เจ็ดสิบบาทนะครับพริกชมพู นะฮะ เอ่อเอาตัวนี้ นะครับนี่ นะฮะเหลืออยู่ต้นเดียวเนี่ยขายไม่ไปสักทีนะครับหรือจะเลิกเล่นแล้วไม่รู้ นะครับเป็นไอ้สามเกอ สามเกอขอสัก ร้อยเก้าสิบนะครับลดลงมาให้สิบบาทนะ คืออยากขายนะครับผมอยากขายฮะเดี๋ยวเขาจะตัดน้ำตัดไฟที่สวนนะครับ ถ้าขายไม่ได้ หยอกหยอกครับผมไม่ปล่อยให้ตัดหรอกครับอะทองคำขาวต้นนี้ก็สวยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ ใครที่แบบเป็นเทพเอ อ่าศิลาหุ้มทองนะ แผงอ่ะอันนี้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับผมอยู่เย็นเป็นสุขหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หรือถ้าภาษาอังกฤษก็ เอ่อ happiness จ้ะ <coughs> Good night Good night หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผม Good night หนึ่งร้อยห้าสิบบาท อ่ากระถางนี้เป็นไอ้ ทองสุวรรณชาตินะครับสามใบเนาะกำลังสวยเลยกำลังเก่งนะครับ สองร้อยบาทนะครับผมทองสุวรรณชาตินะครับผม มิเนียนนะครับมิเนียนตัวนี้สามร้อยบาทนะครับผมสามร้อยบาทมิเนียน อ่ามิเนียนตัวนี้ก็ สองร้อยห้าสิบนะครับผมเล็กลงมานิดนึงครับแต่อยู่ในกระถางห้าครึ่งแล้ว ส่วนทวายไลท์ตัวนี้นะครับทวายไลท์ตัวนี้ก็สองร้อยห้าสิบวันนี้ให้ให้เท่าทุนเลยนะฮะ พ่อค้าไม่เอากำไรนะครับผม เพราะ อ่าถูกครับผมเพราะนั่นแหละครับเพราะกลัวขายไม่ได้เนาะ อ่ะ แจ็ค แดเนียลนะครับร้อยห้าสิบบาทเลยวันนี้นะครับผมแจ็คแดเนียล นะครับกู๊ดไนท์ก็รัวๆเลยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทกำลังสวยเลยขึ้นกระถางหกได้เลยนะครับ นะฮะ โอ้นี่แสงจันทร์ แสงจันทร์ต้นนี้นะครับขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับแสงจันทร์นะครับใบกลมๆนะออกแผงๆนะครับติดเขียวนิดๆนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นไม้เมล็ดนะไม้เมล็ดหกร้อยบาทนะเดี๋ยวจะว่าไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังไม่มีใครที่แบบ เห็นด้วยเนาะ ไม้เมล็ดพิษชมพูนะนี่ไม้เมล็ดชัดๆเลย ด่างเป็นลายอึ่งเลยนะครับผมนะครับ นะลลูกพิษชมพูนะ แม่อุ้มฝักเป็นพิษชมพูนะครับหกร้อยบาทยังราคาเดิมนะครับผมนะฮะ เออ เอาไงดี เดี๋ยวมาเกสร นะ เกสรภูมิลิน เกสรภูมิลินแบ่งอยู่ที่ ต้นนี้เจ็ดสิบบาทเลยครับผมเจ็ดสิบบาทใหญ่ๆโตๆนะครับเจ็ดสิบบาทเกสรภูมิลินนะ หรือว่า ต้นนี้ก็เจ็ดสิบบาทนะครับเจ็ดสิบบาทเกสรภูมิลินนะ ใครเห็นด้วยเนาะ เนี่ยไม้เมล็ด นะ เป็นลูกของเพชรบูรณ์นะครับผม แม่ผมอยากผ่าจริงแต่เหมือนหัวเธอจะยังไม้เพิ่งจะ ไม้เพิ่งจะห้าถึงหกเดือนต้นนี้นะฮะ กำลังแล้วล่ะแต่มันสร้างหัวแล้วล่ะต้นนี้นะครับเป็นไม้เมล็ดอยู่นะ นะดูดูดูเชื้อด่างเขานะครับใครอุ้มไปเลยก็ได้นะหกร้อยห้าสิบนะ เอาไปตั้งชื่อดูนะครับผมเผื่อจะเป็นเพชรบูรณ์เจ็ดเพชรบูรณ์แปดกันนะครับผมนะ แต่แม่อุ้มฝักคือเพชรบูรณ์นะครับผมนะต้นนี้ สวยจริงครับผมสวยจริงนะฮะไม้แบบนี้ คือ ผ่าลูกออกมาสวยแน่นอนนะแต่นี่เป็นไม้เมล็ดยังไม่โดนมีดเนาะนะครับ หรือว่าต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะลูกไม้งานกระดูกเป็นลูกไม้ด่าง ไอ้ใบเก่ามัน เขาเรียก นะ เอาเอาออกเลยเนาะเพื่อความสบายใจเอาสองใบไปเพราะว่าหลอดใหม่มาแล้วผมเห็นนะ ดูดูกาบนะครับผมว่าหัวใหญ่ขนาดไหน เนี่ยจะเช็คหัวได้ก็คือตรงนี้แหละนะครับ คือหัวเขาใหญ่นะ ลูกไม้แบบนี้นะถ้าใครจะเอาไปผ่านะนี่หลอดใหม่มาแล้วก็เลยดึงนะแล้วก็เลยเตี้ยเลยนะครับแล้วถางนี้นะครับแบ่งอยู่ที่ <coughs> ไม้พร้อมผ่านะครับผมอัษฎาวุฒิแบ่งหนึ่งร้อยแปดสิบบาทต้นนี้นะ งานกระดูกด้วยนะครับ โอ้ยต้นนี้ เดี๋ยวขายโชว์ต้นนี้หน่อยนะดูดิ ปีศาจแดงนะครับผมอันนี้แดงแดงแล้วแผงนะครับผมนะแบ่งอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทปีศาจแดงแผง โอ้โหดูที่ดาลูซิเฟอร์ผม อ้าว มีเสน่ห์นะ ให้ร้อยแปดสิบนะต้นนี้นะครับผมที่ดาลูซิเฟอร์นะครับผม ร้อยแปดสิบบาทที่ดาลูซิเฟอร์นะครับผม ครับเดี๋ยวก็เอาแค่นี้แล้วกันนะฮะเพราะนัดเอ่อ ลุงลุงประยุทธ์ไว้นะครับนะครับ ครับวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับขอให้เลี้ยงบอนสียังมีความสุขนะครับทุกท่านนะครับไม้ผมอาจจะน้อยลงนะครับแต่บางทีก็ พยายามจะหามาแบ่งปันนะครับผมนะครับครับวันนี้ก็ เอ๊ะตรงนี้ไลฟ์ไปยัง ยังเนาะ โอ้ขอขออีกหน่อยนะคุณลูกค้า <laughs> ใบหอก ใบหอกนี่มีชื่อนะครับผม ชื่อว่าเจ้าหญิงเกตนรินทร์เนาะเจ้าหญิงเกตนรินทร์นะครับแบ่งแปดสิบบาทนี่งานหัวครับผมสุดปรารถนาฟอร์มกอนะครับผมนะ มีหน่อเนาะสุดปรารถนานี่ก็แบ่งแปดสิบบาทนะครับสุดปรารถนาเป็นไม้ไม้แลตัวเก่า นะ <coughs> กระถางนี้เป็นอะไรชมพูเลยนะ ชมพู อ่ะ ผมลืมชื่อลืมชื่อตลอดเลยเป็นไม้ใหม่ เขาเรียกชมพูอะไรไม่รู้ นะไม้หน้าแบบนี้เป็นงานกระดูกนะครับผมและมีเม็ดสีเนาะ ดูนะครับมีสองต้นนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมนะ ก็บอกผมแล้วกันว่าท้ายๆคลิปไอ้สองต้นน่ะที่คุณลืมชื่อนะอัษฎาวุฒินะต้นละร้อยห้าสิบนะเอาไม้หมดนะบอกงี้เลยนะครับ ส่วนกระถางนี้เป็นอมยิ้มนะเหลือต้นเดียวเป็นหน่อ หน่อแล้วก็คงอีกไม่นานก็คงจะได้ทำจำนวนนะครับอมยิ้มยังมีราคาอยู่นะครับเป็นไม้ใบกลม นะครับเป็นไม้ใบกลมสามร้อยห้าสิบบาทเหลืออยู่หนึ่งต้นนะครับผมเป็นงานหน่อเป็นงานหน่อแล้วก็ เลี้ยงไม่นานก็ได้ผ่าส่วนข้างนี้เป็นราศีมินนะครับผมราศีมินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นไม้ไซส์แม่พันธุ์ เพชรเกตแก้วไม้ใหม่อ๋อนี่พ่อค้าเอาเท่าทุนเลยไม่ใช่เท่าทุนราคาทุนซื้อมาสี่ร้อยขายสามร้อยห้าสิบโคตรเท่เลยนะครับผมเพชรเกตแก้วนะครับผมเพชรเกตแก้วสามร้อยห้าสิบบาท รถแผงรถแผงสองร้อยห้าสิบรถแผงนะสองร้อยห้าสิบเมื่อกี้พ่อค้าโพสต์ไปแล้วต้นนี้นะไม่รู้ว่า YouTube ได้หรือว่าทาง ทางอะไรนะ เอาตัวนี้ เอาสองร้อยบาทนะครับเพราะผมโพสต์ไปสองร้อยห้าสิบไม่รู้นะครับทาง YouTube เราก็เอาแค่สองร้อยบาทพอรถแผงหายากทำยากอยู่นะครับผม นะครับ เอ่อ ครับกราบขอบคุณอย่างสูงฮะที่ดูจนจบคลิปนะครับผมครับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ